สิ่งที่เตรียมไว้นะคะก็จะมีโอรีโอนะคะแล้วก็วิปปิ้งครีมให้ตีนะคะจนเขาขึ้นฟูเสร็จแล้วก็นำโอรีโอบดไปผสม อันนี้จะเป็นบัตเตอร์ครีมแล้วก็จะนำช็อกโกแลตที่ละลายแล้วมาผสมนิดนึงค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นเค้กช็อกโกแลตนะคะและตัวนี้จะเป็น Ganache ที่เราเตรียมไว้ ราดขอบอะค่ะ อันดับแรกนะคะนำแผ่นรองเค้กมาแล้วก็เอาบัตเตอร์ครีมอะค่ะ ทาก้น นำตัวเค้กที่จะแต่งนะคะมาวางลง กดลงไปเสร็จแล้วใช้มีดเนี่ยค่ะ เลื่อยนะคะ ถ้าใครยังไม่แม่นก็ หา เรียกว่าอะไร หาที่ไม่จิ้มฟันนะคะ จิ้มจิ้มจิ้มไว้นะคะแล้วตัดจะได้ชิ้นเท่ากัน แล้วก็ตัดออกทีละชั้นค่ะ เพื่อที่เราจะใส่ไส้นะคะ ไส้ตัวนี้ของเอก็จะเป็น โอรีโอ กับ วิปปิ้งครีมนำไปตี จนขึ้นฟู แล้วก็เอาโอรีโออะค่ะ บดบดบด อันนี้ก็แล้วแต่พอดีลูกค้าเขาชอบอันนี้นะคะเขาก็สั่งมาโอรีโอบางคนก็จะเอาเป็น ช็อกโกแลตด้วยเอาเป็น อัลมอนด์เพจด้วยไปปั่นใส่แล้วแต่ อันนี้เขาสั่งให้เอาแค่ โอรีโอ เนี่ยนะคะก็ทาให้ทั่ว เสร็จแล้วปุ๊บ ก็นำชั้นต่อมาค่ะมาวาง แล้วก็ตักเอาอีกชั้นหนึ่งออก ชั้นต่อมาก็นำมาวาง แล้วก็ปาดอีกเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็สังเกตดูนะคะ อย่าให้เขาเอียงนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวเราวางเค้กลงเขาจะเอียง ก็ต้องวางให้เขาเท่ากัน เสร็จแล้วก็นำชั้นบนมาวาง เศษก็เก็บออกนะคะ แล้วก็มาเช็ดทำความสะอาดขอบ ที่เราเช็ดเพราะว่าเดี๋ยวเราจะลงบัตเตอร์ครีมแล้วค่ะ เอาบัตเตอร์ครีมมาทานะคะ นี่อีกตัวหนึ่งก็คืออันเล็กนะคะ ชั้นบนนี้ก็คือ จะวางกระดาษนะคะ กระดาษแล้วข้างล่างเนี่ยก็ต้องเป็นแบบว่า เคลือบนะคะ เพราะเราจะไปวางบนตัวครีมและเอก็เจาะรูตรงกลางนะคะ เพื่อที่จะเสียบไม้ ให้เขาไม่หลุด แล้วอันนี้เอตัดไว้แล้วนะคะ ก็นำมา ใส่ไส้2ชั้นนี้โอริโอประมาณ10ห่อนะคะ2ชั้นนี้โอริโอ10ห่อและวิปปิ้งครีม250กรัม กดให้เขาเสมอกันค่ะ ต่อไปก็นำถุงนะคะ มาใส่กับ บัตเตอร์ครีมที่เราตีไว้ บัตเตอร์ครีมก่อนที่เราจะนำมาใช้ให้เราตีให้เขาเนียนก่อนนะคะ ถ้าสมมติว่าใครแช่เย็นไว้เนี่ย เอาออกมาจากตู้เย็นก็วางให้เขาอุณหภูมิ หายเย็นก่อน แล้วก็นำไปตีอีกรอบนะคะ ค่อยนำมาใช้ หลังจากที่เราใส่ถุงแล้วเราก็นำไปบีบบนตัวเค้กได้เลยค่ะ เวลาบีบอย่าบีบบางมากนะคะ บีบให้ ครีมเขาเส้นใหญ่ๆนิดนึงเราจะได้ปาดง่าย บีบให้ทั่วเลยค่ะ ตัวนี้เราจะไม่เกลี่ยจนเขาเนียนเรียบกริบนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราก็จะนำ Ganache มาราดข้างบน แล้วก็เอาของแปะด้านข้างอะค่ะ เราก็แค่จะทำพอให้เขาแบบเรียบๆเฉยๆ แต่ไม่ต้องถึงกับขั้นว่าต้องเก็บรายละเอียดเยอะ ก็จะเป็นก้อนใหญ่นะคะ ฐานก้อนชั้นล่าง ก็เหมือนเดิม บีบถ้าอยากปาดง่ายนะคะ อย่าบีบบางนะคะ ให้บีบหนานิดนึง ครีมถ้าใช้เนยอยู่ 450 กรัมถึง 500 กรัม ก็จะได้ 3 ปอนด์ 1 ก้อน รวมตกแต่งนะคะ รวมแต่งขอบแต่งอะไรนะ แต่ถ้าแบบล้นๆแบบเป็นเนคเค้กอะเป็นเค้กแบบเปลือยอะ ก็ใช้แค่ครึ่งสูตรก็พอค่ะ ใช้ไม่เยอะ อันนี้ทำแบบรีบๆนะคะ เพราะว่า ทำให้ลูกค้าก็เลยคิดได้ก็เลยอัดคลิปด้วยดีกว่าเผื่อ ใครสนใจนะคะ อยากจะดู เดี๋ยวเอจะถ้าวันไหนทำขนมลงให้ลูกค้า ถ้ามีเวลาเอก็จะอัดคลิปมาลงให้เรื่อยๆ ขอบนะคะ ก็ตั้งสเปตูล่านะคะ ตั้งให้ ข้างล่างเขา ได้ละ เช็ดทำความสะอาดค่ะ เก็บรายละเอียด ถ้าสมมติว่าเรานำไปแช่เย็นเช็ดออกยากก็ผ้าชุบน้ำร้อนนะคะ น้ำอุ่นจัดๆบิดให้หมาดแล้วก็นำมาปาดอย่างนี้ก็จะออกง่าย แต่อันนี้ยังไม่ได้แช่เย็น ก็เป็นแค่ทิชชู่ ได้แล้วค่ะ อันนี้ก็จะเป็นช็อกโกแลต compound นะคะ เราก็ไม่ต้องปรับอุณหภูมิอะไรนะคะ ถ้าเราใช้ compound แล้วก็ตัวนี้จะเป็นกระดาษลอกลายช็อกโกแลต แล้วก็แผ่น พลาสติกสำหรับทำรูปทรงค่ะ เดี๋ยวเรานำช็อกโกแลตไปละลายในไมโครเวฟนะคะ แล้วมาทำการตกแต่ง อันนี้ก็คือช็อกโกแลตที่เรานำไปละลายแล้วนะคะ คนให้เข้ากัน เสร็จแล้วทีนี้ตัวลายนะคะ กระดาษลอกลายเนี่ยให้เช็คดูดีๆ เขาจะมีด้านหน้ากับด้านหลังนะคะ อันนี้ก็คือด้านลายนะ ให้เราเอาด้านลายนี้นะคะ วาง แล้วก็เอาโม ที่เราจะใช้วางทับ ถ้าในกรณีใครไม่มีโมอย่างนี้ก็ปาดลาดไปเลยก็ได้นะคะ เราก็ใช้มือแบ่งๆบีเอา ทีนี้ก็ ปาดให้เต็มพิมพ์ จริงๆจะลาดไปเลยก็ได้ค่ะ แต่เอไม่อยากให้เปื้อนเยอะ เอก็จะเอาลงแค่เป็นช่องเป็นช่องนะคะ แล้วก็เกลี่ยเอา แห้งไวนะคะ เขาจะทำงานแห้งไวมาก แป๊บเดียวจะแห้งแล้ว ทำขอบเขาให้เรียบค่ะ จะได้แกะออกง่าย ใช้ไม้เล็กไป แบบนี้ได้แล้วค่ะ แล้วก็นำไปแช่เย็นเลยนะคะ แล้วเราก็มาแกะออก ทีนี้มาถึงตัวเค้กฐานนะคะ เราก็จะเอา ไม้มาเทียบ จิ้มลงไป แล้วก็ตัดส่วนเกินออกค่ะ เพราะเราจะเอาฐาน ยั้งไว้เพื่อไม่ให้เค้กเขาทรุดลงมานะคะ ใช้กรรไกรตัดเสี้ยนไม้ออกด้วยนะคะ อันนี้ก็จะได้ละ อย่าลืมใช้กรรไกรตัดเสี้ยนไม้ออกด้วยนะคะ ได้แล้วค่ะอันนี้ เสร็จแล้วเราก็จะนำตัว นี้นะคะ มาวาง นี่นะคะ อันนี้เป็นเค้ก ชั้นบนนะคะ ที่เรา เอาไม้เสียบ เจาะรูนะคะ ที่เราเจาะรูไว้แล้วเราเอาไม้เสียบ แล้วเราก็วางลงไป แล้วเราก็ปล่อยให้เขา ลงไปอย่างนี้เลย นะคะ เรียบร้อย ทำต้องระวังหน่อยนะคะ เสร็จแล้วตรงนี้ เราก็โยกได้ให้เขาเอียงให้มันเสมอกันนะคะ เสร็จแล้วไม้ข้างบนเราจะตัดออก เพราะว่าข้างบนเราต้องราดช็อกโกแลตอยู่แล้วยังไงก็ไม่เห็นค่ะ ดึงขึ้นมานิดนึงแล้วก็ เรียบร้อย เดี๋ยวเราก็ต้องแต่งราดช็อกโกแลตอยู่แล้ว โยกนิดนึง เค้กจะได้ โอเค ได้ละ ไม่ต้องกลัวว่าขอบจะเลอะจะอะไรนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องราดช็อก ถ้าไม่สวยก็เกลี่ยได้อีกนิดนึง ตัวนี้จะเป็นครีม Ganache นะคะ ที่เราเตรียมไว้ เราจะไม่ใช้แบบร้อนจัดหรือเย็นจัดนะคะ ต้องให้เขาแค่พออุ่นๆนะคะ แล้วเวลาเรามานำมาบีบตรงตัวเค้กที่เราแช่เย็นไว้จะทำให้เขา เกาะตัวง่ายอะค่ะ ตอนที่เราเทลงมาถ้าเขาเส้นใหญ่ใช่ไหมคะเป็นกระจุกให้ใช้ตัวนี้ตอนที่เขายังไม่เซ็ตตัวนะคะ ลากช่วยได้ให้เขาดูเพียวขึ้น อันนี้มัวแต่ทำอย่างอื่นช็อกโกแลต เซ็ตตัวไวเกินแต่ไม่เป็นไร แก้ได้นะคะ
ทีนี้ดูนะคะของตกแต่งเราก็เริ่มตกแต่ง
นี่นะคะ หลังจากเราวางจนทั่วแล้ว แผ่นช็อกโกแลตที่เรา เตรียมไว้นะคะ เราก็มา ทีนี้เราก็มาแกะแผ่นนะคะ เพราะว่ามองดูไปสีเขาจะแบบโทนเดียวกันหมดนะคะ เราก็จะนำแผ่น ที่เราทำไว้มา เห็นไหมคะวางไว้แล้วก็ได้ ไปวางให้มันดูแบบมีสีขึ้นมานิดนึงนะคะ ได้แล้วค่ะ หลังจากทำเสร็จแล้วนะคะ ก็จะมาทำการถ่ายรูปส่งให้ลูกค้าดูค่ะ หามุมแสงให้ชัดๆนะคะ แล้วก็กระดาษพื้นหลังก็หาลองดูเลือกดูว่าสีไหนจะสวย เพราะเราก็จะได้เอาไปใส่ไว้ในเพจเราที่เราขายขนมอะค่ะ แล้วก็ตกแต่งด้วยป้าย Happy Birthday นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ